แก้วหูจะแตกนะคะดังกว่าไมค์ของดิฉันอีกนะคะอ่ะนะคะต้องบอกว่าฟังเพลงเพราะๆนะคะจบลงไปสามเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหล่อไหมคะ ไม่ได้ยินน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวน้องคนนี้เสียงดีมากเลยนะคะสุดยอด
น้องคนนี้จริงใจดีจริงๆนะครับ
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวถามคุณนัทก่อนว่าตอนนี้คุณนัทมีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับ ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเพลงแรกที่ร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าหนึ่งคำที่รอนะครับก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
เอ็ม วี on วันอ่าวันจันทร์นี้
เล่นเองปะคะ
เล่นเองครับมีอยู่
นี่ เล่นเองด้วย
มีอยู่คนเดียวเลยครับทั้งเอ็ม
เอา
วี
ทั้งเดี๋ยวก่อนทั้ง เอ็ม วี มีคนเดียวเลยอะเล่นเองด้วยเดี๋ยวก็รอติดตามได้คือด้านหน้านี่คือเป็นแฟนคลับใช่ไหมคะติดตามมาตั้งแต่ เอ เอฟสี่อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ เป็นเป็นลูกจ้าง
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ เอาไปลูกจ้าง
จ้าง จ้างด้วยหัวใจจ้างด้วยหัวใจ
มาโอ้จะบอก
จ้างมาห้าปีแล้วนะเนี่ย
ไม่จะบอกว่ามานั่งรอตั้งแต่เที่ยงอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
โกหกค่ะ คือโกหก
ผมก็อุตส่าห์ดีใจนะครับ
โอ้ค่ะดีใจมารอตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็น
ดีแล้วดีแล้วแปลว่าเขามีงานมีการทำกันนะครับแล้วถึงจะมาโอเค
อ่า นั่งรอคุณนัท ถูกต้อง อ๋อคุณพี่ท่านนั้นบอกไม่มีไม่มีเลย
เอาไม่มีเหรอว่าแล้ว
เอาอย่างนี้ใครที่ติดตามผลงานคุณนัทอยู่นะคะก็รอดูนะคะ music ที่กำลังจะออกมาล่าสุดนี้เลยจะได้ชมเมื่อวันจันทร์นี้เลย
ใช่ครับวันจันทร์นี้ วันจันทร์นี้ครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
อ๋อ โอเคก็รอติดตามชมกันได้
ครับผม
แล้วต้องถามก่อนว่าคือเห็นคุณนัทหน้าตาหล่อเหลาเนี่ยผิวพรรณดีเออบางคนบอกว่าผู้ชายปกติทั่วไปนะคะโอ๊ยตากแดดตัวก็ดำจะเวลาดูแลผิวพรรณก็มี อะไรคะ
เหรอครับ
ใช่ ไม่จริงๆต้องบอกก่อนว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยนะคะมองข้ามในการที่จะดูแลในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าดูแลเรื่องรูปร่างคือคิดว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ชายอ่ะไม่จำเป็นต้องรักสวยรักงามก็ได้คืออย่างเงี้ยมันมันจริงไหมอ่ะ
เออจริงๆแล้วมันมันอาจจะไม่ได้เรียกว่ารักสวยรักงามอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ่า รักหล่อรักหล่อรักงามก็ได้เออ
มัน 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 มันเป็นการเป็นการดูแลตัวเองอ่าดูแลสุขภาพตัวเองซึ่งสำหรับนัทเนี่ยอันนี้เป็นความความความคิดของเราจริงๆนะครับคือผมรู้สึกว่าการที่เราดูแลตัวเองดีเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญญาณบ่งบอกไปให้กับคนอื่นได้ว่าเฮ้ยขนาดเรายังดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้เราก็สามารถดูแลคุณได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ เออ ค่ะ นี่ โอ้โห
เออแต่ถ้ามันเป็นคนที่แบบไม่ดูแลตัวเองเลยนี่คือแบบว่าขนาดตัวเองตัวเองยังดูแลไม่ได้แล้วเอาปัญญาที่ไหนไปดูแลคนอื่นจริงไหมครับ
เดี๋ยว อ่ะ พูดถูกต้องอ่ะโอ้ได้ได้ใจแฟนคลับนะคะเนี่ยเออคือเดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์มายืนใกล้ชิดนะคะจะเอาคุณนัทแบบนี้คือมองไปค่ะเห็นหน้าผิวหน้าหรือว่าจะเป็นผิวตัวคือดีมากคือต้องบอกว่าตัวที่เอ่อที่ของสถาบันของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ดูแลรูปร่างคือมีเรื่องผิวพรรณด้วย
อ่า แต่ว่า ฮะ มีทั้งหมดเลยใช่ครับ
มีทั้งหมดเลยต้องถามคุณนัทคือร้องเพลงด้วยแล้วก็มีผลงานให้เราได้เห็นบ้างมีเวลาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องพักผ่อนนะครับมันจะมีสามเรื่องหลักก็คือการพักผ่อนอาหารการกิน
นี่คุณนัทรังเกียจจังปะคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
คุณคุณตีจากผมไปเองนะครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อยืนอ๋อเตียว
ไม่เอาไม่ใช่
นึกว่ารังเกียจงานอ๋อโอเคโอเคเออใกล้ไปค่ะเดี๋ยวตื่นเต้น
อ่าผมไปอยู่ใกล้ๆก็ได้ครับอ่าก็จะมี <laughs> มีเรื่องการอ่าการพักผ่อนอาหารการกินการออกกำลังกายครับแล้วคือนอกจากนั้นคือพอทำสามอย่างแล้วเนี่ยอ่าที่เหลืออันที่สี่บางทีก็เนี่ยจะมาแบบสถาบันแบบนี้ครับมาหาตัวช่วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อ่าก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอ่ะเอางี้แล้วกันค่ะนอกจากจะให้คุณนัทนะคะมาเผยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะในการดูแลตัวเองแล้วนะคะเดี๋ยวมี gift voucher มาแจกให้ด้วยแต่ไม่ได้แจกจากมือจังนะรับจากมือคุณนัทเลยเออ
โอ้โห
ดูยิ่งใหญ่ไหม ดูยิ่งใหญ่ไหมดูยิ่งใหญ่มากเอางี้เรามีแจกให้สิบรางวัลนะคะแล้วก็แจกให้
มือผมสะอาดนะครับ
สิบท่านสะอาดเลยล้างเรียบร้อยแล้ว
ครับผม อาเลยครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณนัทถือไว้ละกันนะคะสิบท่าน
ครับ
gift voucher นี้มีมูลค่า ห้าพัน บาทให้คุณเอาไปดูแลรูปร่างหรือว่าผิวพรรณก็ได้อยากจะมีผิวใสเหมือนคุณนัทอยากจะมีหุ่นดีแบบคุณนัทนะคะไปใช้บริการได้ที่ Slimming Plus กติกาค่ะคุณนัทมีกติกาไหมคะ
ไม่มีครับ
เอาอย่างนี้ค่ะดิฉันมีกติกาค่ะเราขอผู้โชคดีนะคะสักสองท่านแรกขอสองท่านแรกที่เดินอยู่ในงานนี้นะคะแล้วก็มีกุญแจรถยนต์มีไหมคะมีไหมสองท่านออกมาเลยค่ะมาค่ะโอ้โหมาเลยค่ะมาเลยค่ะคุณพี่ระวังบันไดด้วยนะคะอ่าขึ้นมาเลยมีอีกหนึ่งท่านไหมคะอีกหนึ่งท่านค่ะมีไหมอ่า
โอ้โห ให้เลยป่ะครับให้เลยครับ
มีไหมคะให้เลยค่ะให้เลยให้เลย
ยินดีด้วยนะครับอย่าลืมไปลองใช้นะครับ
อ่า เดี๋ยวรบกวนเซ็นชื่อให้เราด้วยนะคะอ่ารบกวนเซ็นชื่อให้ด้วยเดินมาเลยค่ะใครมีกุญแจรถยนต์เดินมาเลยค่ะคุณพี่เชิญค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่มีรถยนต์กันเลยอีกแล้วเหรอครับ
นี่ไงคุณพี่ลุกมาสิคะลุกมาเลยค่ะลุกมาเลยเออลุกมาเลยคุณพี่เชิญค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ consult ค่ะรบกวนให้เซ็นชื่อให้ด้วยนะคะด้านหน้านะคะขอบพระคุณค่ะ อ่ามาค่ะคุณพี่ คุณพี่เป็นแฟนคลับด้วยปะคะ
ครับคุณครับ
อุ้ยดูมีศพทำไมคะ
เขาอาจจะไม่อยากแสดงตัวหรอก
อ๋อ ไม่ทันแล้วแหละลุกมาขนาดนี้นะคะไม่ทันแล้วนะคะ ถามว่าเมื่อสักครู่นี้เพลงแรกค่ะที่คุณนัทนะคะได้ร้องไปนะคะแล้วก็จะมี เอ็ม วี ออกในวันจันทร์นี้ด้วยอ่าเหงื่อเริ่มไหลมีใครมีภาชนะไหมคะ
ครับ ครับ ไฟมันแรง
อยากจะทราบว่าเพลงแรกนะคะที่คุณนัทได้ร้องไปคือเพลงอะไรใครตอบได้
ง่ายมาก
อุ้ยนี่แย่งกันยกเชียร์
ซิงเกิลใหม่ละเอาเลยครับมาเลยครับ
เชิญค่ะใครตอบได้ด้านข้างมีไหมคะเพลงแรกคือมันน่าร้องไห้ซะจริงๆนะคะ เออตอบว่า
ตอบว่า ก่อนครับรอรอไมค์ก่อนมาครับ
ลองใหม่บ้าง
ตอบว่า ถูกต้องครับครับ
อ่ารับไปเลยรบกวนเซ็นชื่อให้ด้วยนะคะ แจกต่อค่ะแจกต่อนะคะแจกต่อเลยเราอยากจะทราบว่าสำหรับนะคะวันนี้เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับแบรนด์เรานิดนึงแล้วกันเนาะนะคะวันนี้เรายืนอยู่ที่เซ็นทรัลรามอินทรานะคะเป็นการฉลองนะคะครบกี่สาขา
ได้ครับ โอ้โห
เออ
เยอะนะเพราะแค่ที่ผมไปร้องมานี่ก็
เยอะ
<laughs> ก็เยอะมากเลย
คุณแอนก็ไปมาหลายสาขาแล้วใช่ไหมคะใครทราบบ้างคะว่ากี่สาขายกมือเลยได้เท่าไหร่คะ
อ่าอ่า
เท่าไหร่คะเท่าไหร่มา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 
พี่สาขาครับอ่าอ่าอ่า
เอามัวแตลีรอไม่ให้ใกล้คุณนัทนะหนึ่งสองสามอดค่ะเออ
อ่าอ่าอ่าโอ้โอ้โอ้
แต่ว่าโอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกันเออ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอคำถามต่อไปได้ครับไม่เป็นไรครับ
เออใจเย็นใจเย็นแต่ว่า
กี่สาขาครับ
ยี่สิบสาขาถูกค่ะ
ถูกหรือเปล่าครับ ถูกครับยินดีครับ
พี่เดี๋ยวก่อนค่ะที่นี่ที่ไหนคะ
เดี๋ยว
เออถ้าบอกแจ้งวัฒนะมีเครื่องค่ะ <laughs> ถ้าบอกแจ้งวัฒนะมีเครื่องเลยนะคะอ่ะรับไปแล้วเหลือกี่รางวัลคะคุณนัท
โอ้เลยเยอะเลยครับ
เหลือเยอะเลยใช่ไหมคุณนัทมีคำถามบ้างไหมคะ
อ่า
ให้คุณนัทช่วยค่ะให้คุณนัทช่วยนะ
อ่า อ่าชื่อผมภาษาอังกฤษสะกดไง
โอ้โห
จะเป็นการโปรโมท Twitter ตัวเองไปในตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าถามจังจังก็ตอบไม่ได้ค่ะ
จริงเหรอครับ
อ่ะใครตอบได้บ้างใครตอบได้บ้างคุณพี่ได้ไปแล้วว่าก็ให้คนอื่นบ้างนะคะแหมกะว่าได้ทั้งตัวได้ทั้งผิวด้วยนะคะใครตอบ
มาเลยครับ มีใครอยากมาสะกดให้ฟังไหมครับ
ด้านข้างมีใครอยากจะสะกดข้างๆหูคุณนัทเลยมีไหมคะมีไหม
มีไหมมีไหม
มีไหมหนึ่ง
ไม่ยากครับไม่ยากครับถ้าได้แค่สามตัวเดี๋ยวผมจะพูดที่เหลือเองให้
งั้นเฉลยไปเลยแล้วกันค่ะนะคะอ่ะมามามา
อ่า อ่า
มาค่ะมาสองท่านเลยค่ะมาเลยค่ะ
คนนี้รู้แน่ คนนี้เคยไปเที่ยวกับเรา
มา ไปเที่ยวด้วยขยายความด้วยค่ะ
ไปเที่ยวใช่ครับไปเที่ยวแบบเป็นกิจกรรมของแบบสินค้าอะไรเงี้ยครับผู้โชคดี
อ๋อโอเครู้เรื่อง
อ๋อขอถ่ายรูปได้ครับ
เดี๋ยวก่อนจุดประสงค์เราต้องตอบคำถามก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนเออตอบคำถามก่อนครับ
อ่ะเป็นไงเป็นไง
เอาเอาแค่ชื่อต้นก็ได้ครับ
เออตอบว่าพี่นัทอย่าไปกอดเขาสิคะพี่นัท
ทำไมต้องกลัวไมค์ด้วย <laughs> อะไรนะ R N A T นัทนะครับศักดาทรแล้วครับ อ่า
ได้แค่นั้นแล้วค่ะ น้องบอก
S A K D A T O R N
อันนั้นคือเฉลยเขาหมดเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับกล้องไหนครับเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้มองเลยอ่ะ
เออ นี่หลอกแต่อ่างน้องมาตลอดเวลานะคะเออ มีใครอยากจะถ่ายคุณนัทไหมคะ ไม่มีใครอยากถ่ายเลยดีค่ะ
อย่าลืมไปรีทัชเม็ดเหงื่อออกด้วยนะครับ
อ่ะยังมีอีกค่ะยังมีอีกนะคะใครที่ตอนนี้เหลือกี่วันคะคุณนัทคะ
เหลืออีกสี่ครับ
สี่ อ่ะสี่รางวัลสุดท้ายใครถือบัตรเครดิตมาบ้างจะเป็นหญิงหรือว่าชายก็ได้โชว์เลยค่ะสี่ท่านสุดท้ายมีไหมคะถือแล้วคุณพี่ท่านนี้ควักอยู่เลยกระเป๋ากระเป๋าหลุย
แล้วถ้าเขาไม่ใช่ทั้งหญิงและชายล่ะครับ
เอา ก็ได้เหมือนกันถ้ามีบัตรเครดิตให้ให้อ่ะเอ
ก็ได้ก็ได้ได้หมดนะ อ่า
อมีด้วย รบกวนเซ็นชื่อเราด้วยนะคะรับเลยถ่ายรูปไหมคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับถ่ายไหม
ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายไหมคะไม่ถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่ายเขาบอกถ่าย
อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายโอเค นึกว่าไม่ถ่ายนะคะดูดุเนอะ
ไม่
อ๋อ
ครับโอ้โห
น่ะหลอกแต่อ่างอีกแก อ่ะมีอีกไหมคะใครถือบัตรเครดิตมามีอีกไหมคะ ขออีกสามท่านมีไหม สามท่านสามท่านมีไหมคะอ่ะท่านนี้มาค่ะเชิญค่ะ อ่ะเดี๋ยวท่านนี้เป็นวิดีโอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้ปรับก่อน อ่ะรับเลยอ่ะเอาขอถ่ายรูปก่อนเอาแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ดีด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหมพอมีบัตรเครดิตลุกกันใหญ่เลยอ่ะจะได้ถ่ายรูปกับคุณนัทนะคะเออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวติดตังไปด้วยนะคะถอยออกมาก่อนนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ติดมาเขาก็ไม่ตั้งภาพให้มันเบลอค่ะเป็นพื้นหลังนะคะ
ขอบคุณนะครับถ่ายรูปไหมครับ
เดี๋ยวก่อนคุณพี่หัวเราะสะใจไปปะ
ไปแล้ว
คุณพี่หัวเราะสะใจไปนะเออ อ่าไปสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะบัตรเครดิตด้วยนะคะรบกวนเซ็นชื่อให้เราด้วยนะคะสำหรับคนที่รับ gift voucher ไปแล้วนะคะ กอดไหมคะคุณพี่กอดไหมคุณพี่กอดไหมคะไม่กอด
ไม่เอารางวัลเลย
คุณพี่ เออคุณพี่คะกอดไหมคะคุณพี่กอดไหมคะ
ฮะ ไม่เป็นไรครับเจอบ่อยแล้วครับ
อ๋อเจอบ่อยแล้วงั้นขอคนไม่เจอบ่อยบ้างได้ไหมคะ
หมดแล้ว
เทชชู่
โอ
ใครข้อคะพี่ อยากให้
มาช้าเกินไปไหมเธอ
อยากให้อ่ะหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ gift voucher นะคะทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันเอาอย่างนี้ค่ะก่อนที่คุณนัทนะคะจะไปซับเหงื่อด้านล่างใครอยากได้เทชชู่อันนี้บ้างคะ
ผม
เอาไม่มีใครอยากได้เลยไม่มีใครอยากได้เลยอ่ะทำไมอย่างนั้นล่ะน้องเสื้อส้มตรงนี้เนี่ยไปขายไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วเขาต้องไปขายชาไข่มุกต่อ
ถ้าน้องเขายังอยู่เราจะเอาอันนี้ให้น้องเขาไปเลยนะคะถ้าทางน้องเขาอยากได้แน่นอนเอางี้ค่ะอะไรนะคะ
เอามา
โอ้มาแล้วตายแล้ว
เขามา
น้องมาค่ะน้องคะเอาเทชชู่ไปโอ้ยเอาน้ำมาให้คุณนัทคะ
จริงเหรอครับ โอ้
จ่ายตังค์ให้น้องเขาด้วย
ย
เออโอ้โหดูมาด้านหน้ามาด้านหน้ามาด้านหน้า
ประทับใจเหลือเกิน
ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าเลยเออเออ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอกอดทีนึง
ถ่ายรูปไหม เออ
น่ารักที่สุด เดี๋ยวขอฝากไว้ก่อนนะครับ มันยังไม่ได้เจาะ ดูซิดีใจเกินไปสติสตังค์ไม่มีเลย ครับอ๋อให้นัทพูดไปก่อนนะครับพูดเลย <laughs> ไม่พิธีกรไม่ทันฮะสวัสดีนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของงานของเราแล้วนะครับ ร้องเพลงก็ร้องไปแล้วนะแจกรางวัลก็แจกไปแล้ว โอ้ย ตอนหนึ่งหนึ่งเหงื่อตกนะครับ เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ สนุกก็อย่าลืมไปพูดคุยกันต่อนะครับได้ใน Facebook นะครับ facebook dot com slash nat dot sakdathorn นะครับหรือ Twitter at nat sakdathorn ก็ได้นะครับมีใคร follow อยู่แล้วบ้างไหม ข้างหน้าเนี่ยยกมือเถอะ <laughs> เรารู้
มาแล้วค่ะเออพูดจนซะแบบว่าถ่านเทินหมดเลยทีเดียวนะคะไฟแรง
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมา โอ้โห
แรงจนเหงื่อแตกเลยดูสิ เอาอย่างนี้ค่ะนะคะก่อนที่จะให้คุณนัทลงไปพักด้านล่างนะคะให้คุณนัทฝากบอกสำหรับคนที่อยากจะดูแลในเรื่องของรูปร่างไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายด้วย
ครับก็อย่าลืมนะครับพักผ่อนกินอาหารออกกำลังกายให้เพียงพอแล้วก็ที่เหลือก็คือมาให้ตัวช่วยแบบนี้สถาบันอย่าง
ค่ะ อืม
Slimming Plus ช่วยคุณก็ได้นะครับลองมาคนที่ได้ voucher ไปแล้วลองมาดู
อ่า
แล้วก็ถ้าชอบก็บอกต่อๆกันไปครับ
อ่าดีมากนะคะปากต่อปากช่วยบอกต่อกันไปด้วยนะคะอะยังไงวันนี้อย่าลืมติดตามผลงานของคุณนัทด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
เอ็ม วี นะคะที่วันจันทร์นี้กำลังจะฉายแล้ว
ใช่แล้วครับ
ให้ทุกคนได้ติดตามกันเล่นเองนะคะเออไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ดีตรงนี้แหละอ่ะขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดให้คุณนัทด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกชั้นเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ